ลังคึกคักแห่งหมู่บ้านของเรานะครับ ก็วันนี้ก็มาท่านผู้ชมมาแอบกลับบ้านแล้วเหรอ ไม่ทำบุญเหรอ เจอสิวเต็มๆนี่ครับโอ้สปีดมากอ่ะเป็นไงครับเราสบายดีไหมไม่ได้เจอนานแล้วครับเรียนประมาณร้อยกว่าองค์นะครับแห่งโรงเรียนวัดบ้านแงน เอาละครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้านี้ยังอยู่ที่เดิมนะครับบ้านแงนนครเชียงตุงนะครับสำหรับบรรยากาศ วันที่ยี่สิบสี่นะครับ วันเข้าพรรษาแห่งเชียงตุงของเรานะครับ เดี๋ยวรถใหญ่ไปน้องมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ <laughs> รถไฟตัดไม่ติด แล้วก็ไม่ได้ทักทายท่านผู้ชมมานานแสนนานนะครับ หายไปนานแล้วนะครับผม ก็ช่วงโควิดนะครับ เชียงตุงเรากำลังล็อกดาวน์นะครับ ก็ล็อกดาวน์อยู่บ้านประมาณเมืองสาวงามเชียงตุงวันนี้นะครับ มาตึงมาปะกันยาปะยันมาเดี๋ยวนี้ วันนี้เข้าพรรษานะครับสุมาคารวาสคนเฒ่าแล้วก็มีการประเพณีตักบาตรด้วยนะครับ เป็นไงครับซุปเปอร์ชายรอดครับวันนี้ครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้สบายดีไหมครับ
สบายดีมากเลยครับ
ทำไมต้องปิดปากด้วยนะครับ
ต้องใส่แมสไว้ครับ กันโควิดครับ
ทำไมต้องใส่แมสครับคนว่านเดียวกันครับ
คนโควิดครับ
โอ้โหคนว่านเราไม่ออกไปไหนแล้วน็อกต้องตั้งนานเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ไปไฟฟ้าได้ยังครับ
ไหวแล้วครับ
โอเคผมขอตัวไปไฟฟ้าแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้เราจะไปแอลสวนสับปะรดนะครับถ้ามีโอกาสนะครับผมในป่านะ
ใส่แล้วครับ ครับ เดี๋ยวเราพาไปชมครับ
เอารถไปมอเตอร์ไซค์ <laughs> เมื่อไอ้ก็เมื่อเนาะเดี๋ยวไปนะครับ
เอามอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ครับ โอเค โอเค
อ่าครับชมวิวโรงเรียนวัดบ้านแงนนะครับผมก็มีนักศึกษาประมาณสองร้อยกว่านะครับผม วิวสวยมากครับก็ได้เห็น ไลฟ์สไตล์นะครับก็วิถีชีวิตแห่งชาวว่อนนะครับวันพระนะแล้วก็จะมีคน มาร่วมทำบุญเยอะมากครับวันนี้นะ อาจจะล็อกต้องนะครับไม่มีให้ห้ามคนนอกเข้านะครับมีคนทางในนะ เขาจะแต่งกายแบบนี้นะครับ
เฮอน่ะ
<laughs> เฮ้ยย่างไปทีเดียวก็เหมือนย่างไปนะ
ไปเฮอน่ะ
โอ้ว่าเดินเท้ามาเหนื่อยมากนะครับไปนี่คือเดินนะครับ
จำไม่ได้
แต่ก็สุดยอดนะครับก็ที่ได้เห็นในใน เขาเรียกว่าอะไรในซองใช่ไหมซองเล็กๆแล้วก็ว่าถุงจะมีข้าวแล้วก็กระเทียมอาหารการกินน้ำมันนะก็จะนำมาถวาย ที่วัดนะครับผมก็ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมไปไหว้พระแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็พาท่านผู้ชมไปแอวโรงเรียนวัดบ้านแงนของเรานะครับก็หลายๆท่านก็ไม่ได้มานานนะนี่คือพระอุโบสถที่สร้างมา เกือบปีกว่าๆนะครับก็ ผ่านมาอีกสองปีแล้วครับว่าจะเป็นเจ้าภาพที่จะจัดงานเข้าปริวาสกรรมประมาณสิบกว่าวันแห่งโรงเรียนวัดบ้านแงนของเรานะครับต่อตอนนี้ก็ปิดล็อกไว้ก่อนนะครับ ปาร์ตรอสาวๆกำลังจะขึ้นมา ดีดช่วงนี้ สาวๆจะแต่งกายนี่นะครับ โอ้คำลาวปัวขึ้น ทำไมมีน้องอันเปามาเลย อันเปาถึงมานี่โอ้ยน้องอันเปาเอาโคกมามาถวายนะครับ อะไรอะ อะไร ฮัลโหลสโกไตใหม่ไหนของมังหองไง มาหวยผ้าแป๊บนึง
อันเดือดเปลี่ยนแล้ว
แน่บางคนก็เดินมานะบางคนก็จะขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะครับ อ่าน้องปอมาตัวโรงเรียนมือ มีผีด้วยนะครับโรงเรียนเรา <laughs> ว่าหรือเปล่า โอ้นี่เขาตึกไปขึ้นมาแดงนำๆเนี่ย จากบ้านเราเดินเท้าขึ้นมาก็ประมาณสิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะครับ มันชุ่มไรจ้ะเนี่ย ชุ่มตืดมากเลยเนี่ย <laughs> มันจะติดอะไรแกเอออันนี้มันถ่ายเจอกันนั่นเนี่ย ถ่ายวิวอ่ะ เอาละครับท่านผู้ชมเราเห็นวิวสวยๆตามธรรมชาติแห่งโรงเรียนวัดบ้านแงน อันนั้นจะเป็นแก้วมังกรนะครับแล้วก็ ทุ่งนาเขียวนะครับ นี่ปลูกประมาณ สิบห้าปีนะครับนี่ต้นโตขนาดนี้ <laughs> เสียงเพลงอาจจะดังนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปแอวโรงเรียนวัดบ้านแงนได้นะครับ โอเคไปดูทางนี้ก่อนนะครับมีสาวๆมาทำอาหารหรือเปล่า โอ้ไม่ละป้าพันตุง เอาละครับนานๆอีกทีที่จะมาได้ชม บรรยากาศที่โรงเรียนเรา ปิดล็อกชั่วคราวนะครับ วันนี้พา นักท่องเที่ยวแห่ง <laughs> แม่สายมาแอวนะครับนี่มันปิดปากเลย
ครับ
<laughs>
อันนี้คือที่ไหนอะครับ
อันนี้คือรัฐฉานครับรัฐฉานเมืองไต
นี่คือรถฉานครับ
เชียงตุงครับ
อ๋อ
อันนี้โรงเรียนวัดนะครับมีแมวมีไก่ด้วยนะครับที่มาเรียนที่นี่เอาไม่ใช่ <laughs> มีเด็กๆนะครับ
มีเป็ดไหมครับมีเป็ดไหม
มีครับ
มีเป็ดด้วยเหรอ
มีที่ที่ทำอาหารตะกี้มีเนื้อไก่ด้วย
อ๋อมีสาวด้วยมีสาวด้วย
นี่ครูครูกำลังสอนภาษาแมวพูดแบบแมวแมว
อืม
ดูทางหลังเป็นสาวนะไปทางหน้าจะเป็นคนเกย์
โอ้โห <laughs> ผมตั้งไรอ่ะ
เราต้องไป
ใช่
คลินิกก่อนไหมไปรักษาสมองนิดหน่อย
ฝึกการที่ไหนกันเลยแหละเนี่ย
อะไรเออมาพึ่งไหนได้ก็บรุงอัดน้ำนะ
เห็นมาเรียนอ่ะเนี่ย เห็นมาเรียนไหน
กำหลวนมาเรียนว่าเต้ยทำเรียนนี่มาวางเหรอ หลวนอันใจคือไอ้นั่นเหรอไอ้คือเสียง
ป้าเหมือนคำว่าฝึกการที่ไหนกัน
พึ่งพึ่งก็มันโมโมเหมือนคำโมของเกีย โอ้มาเก่งเสียงว่าวะกำมาเอลส่วนมาเก่งเนี่ย
อืม
ใครกินมาเก่งป่า
อันนี้สู้นั่นก็
เออ เขาถ่ายคลิปแล้วเขาไข่ไก่ก็ชงหวยก็ต้มปลากว่าไก่ อ่ะวันสินกันไหม อ่ะว่าอะไรมิงกลับมาจะมา
มิงกลาบาเสียมั้ย
อย่างเงี้ยกำลังอุ้มเผานะ
ต้นตัว มันไม่รู้เรื่อง
จัดไปนะครับ แล้วพาเดินรอบๆแล้วนี่กว้างมากครับผมเดี๋ยวมาหนึ่งร้อย
เหมือน
ห้าสิบเอเคอร์นะครับโอ้ยเฉียมาเอาชุ่มกระเพาะไปกินนะ กาอะไรนะหนู นี่คือ มานั่นนะ อาโรจะอะไรวะสาระ เฮ้ยสาระพักใจเยี่ยมจริงอ่ะ
ใช่แล้วครับ สาราพักใจ
อ่านเด้อไออ่านเด้อนั่น
นั่นน่ะสา
ลงเนื้อนั่น
สารานั่นน่ะ
อาโรเหรอ
เนี่ย
อาโรคลาย นั่นเป็นฉบับทุกเขียมมันจริงอ่ะ อ๋อ
รักษาใจ
วันนี้ได้ไพ่กันนายนี่ไง
เอาแบบเชื่อมต่อ ไวไฟ เด่นเนี่ย
ไพ่หลบไพ่หวด ติดจอมแล้วนะตัว โอ้โห มาห้ามกะ ขึ้นทางเหนือมันขึ้นด้วยบอกก็ขึ้นด้วยได้เปิดเปิดขึ้นเนี่ย อืม ไม่น่านะ แล้วก็ความพัฒนาแห่งโรงเรียนเรานะครับก็จะเป็นศูนย์กลาง ศูนย์กลางนะครับการเรียนการสอนนะครับ ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมแล้วก็ ครูที่มาสอนที่นี่ก็เป็นอาสาสมัครนะครับเป็นวอลันเทียร์ ใครอยากสอนอะไรก็มาสอนได้นะครับแต่ไม่มีเงินเดือน สอนฟรี <laughs> เรียนฟรี อ๋อเป็นห้องเรียนแน่ เข้าอะไรกันเนาะอะไรก็ เขาล็อกไว้อ่ะ เออมาตุ้ย เชิญนะครับ ถอดก็ตื้อขึ้นตั้งเดินเลยอ่ะ อืมเป็นตื้อขึ้นอะไร โอ้โห
กล้าเว้ย
เขาใจอันนั่นเนอะแน่ ใจมีผิวเอ็มก่อนเนาะ เป็นจันหนังวะเนี่ย จันขี้มูกก็อยู่อ่ะ เนี่ยเนี่ยเขาเตรียมไว้เนี่ยนะ จันหนึ่งปฐมตาน เงามีผงอันนะห้องเรียนจะจัดนะ <laughs> เสืออกจงเรียนจะจัดแน่ เออ <laughs> เสืออกได้ที่ได้มีก็ข้างงานมี เอ บี ซี นะ
เนื้อสอนได้ไหม
เออตัวเหนือด้วยก็ เนี่ยจันเนี่ย ขึ้นเลยเดียวมันจะได้เขาเสียไปมันเรียบร้อยกันมันจะเนี่ยฮักทุกไม้กัน
อ่าจืดก็อย่าง โอ้
อันเนี้ย
เออจืดที่ห้ากับอ่านลง
บ้าน่าเป็นปันคืนเรื่องหู กำพอร้องร้องลง
เป็นไม่เปลี่ยนใหญ่ๆเนอะนะ
อ๋อเปลี่ยนสีอย่างเราไปน้องเนี่ย เปลี่ยนหาจันอันเนี่ย
ใจเป็นสามสั้นด้วย ห้องก็
โอ้ขึ้นได้รู้มั้ยสมาเอา โอ้วิวสวยเต็มมั้ย
ลง อ้าว
สิแพ็กอะไรไปน้องเนี่ย เอาเย็นเหรอเนี่ยนอนเหรอเนี่ยวะ เป็นไงครับรู้สึกยังไงครับผมมา
เย็นสบายใจ
เป็นสบายใจนะครับอย่าลืมไปมาอุดหนุนโรงเรียนนะ
อ่าอยู่มีสมัยจะเนี่ย อ๋อมีต้องเป็นไม่เนี่ย
มันหมิ่นของหมดแล้วนะ น้ำตกก็มีเนี่ยน้ำตก พระราชจุเป็นฟ้าก็มีอ่ะ ข้ามตีนเนี่ยเราวิว ยามเลยเนี่ย โอ้โหก็พัฒนาขึ้นตั้งเยอะนะครับโรงเรียนบ้านแงน คนแม่สายไม่เคยมาโรงเรียนยุงกัดเนี่ย
เออหลังเตรียมสีเตรียมสีลงอ่ะ
รีสอร์ทนะ
เอาไผ่มันแบบว่าไฟพวกเด็กจริงๆเนี่ย
<laughs> เนอะจะตัดหน้ามาเนี่ยนะเดินนั่นหลังเดินหลังนั่นนะ
นี่ก็เอาโต้มาทำเนี่ยก็ ให้ผมแม่มาหอยเสียงก็
เออ
จะได้เป็นโรงเรียนเนอะทั้งอินมาก็โรงเรียนเป็นที่เนอะที่ไหนเป็นที่ฮับแขกกันเนี่ย ไปเจอเขาบ้านมาเหมือนกับว่าเนี่ยปกติปกตินวลไงเนี่ย
เหมือนเข้าก็
เขาเขาปีเขาปีหาเงินมันติดติดไอ้ มันจะไปกันล่ะ สิตกเข้านะ
หน่อยต่อนั่งหมวยฟ้องเนี่ย
อืม
นี่ก็ชอบเนี่ยก็
ไม่ฟ้องมาเรียนเนี่ยวะ เนาะก็เลยนั่งเหมือนเงินนะนะครูนั่นนะพูดทั่วทั่วแล้วเนาะโอ้สัสมอไว้ทั่วกันเหรอสัสมอเนี่ยอุ้ยตัวจื้อสมาดิบ่คิดตกมั้งเขาเป็นเสียจี้กันนะเนี่ยเขาเป็นสมา
G C G C G สี่
ก็เลยโฟนั่นนะมันเตรียมตุพอดนะการขี่สไลเดอร์อะไรกินมันหนุนนะครับมันหนุนแล้วกล้วยนะครับผมอืมไปเลยโอ้
เออจักก็ขาสูงก็ดีด้วยอ่ะจุดเปียดเชี่ยมอ่ะ
โน่พ่อหลงเกี่ยวนะโน่โอ้ยเด็กๆก็วิ่งมานะฮะเพื่อจะได้กินมันหนุนโน่ติดตู้นาเนาะ
รู้ก็ได้เนาะ
เนาะตู้นึงอะไรเนาะไปนั่ง
อ่ามันได้กำเบอร์พูดที่เดิม
โอ้
ยาเนี่ยจะตรงนี้
โน่ไปนี่ก็เลยแหละหลอกจาม
อ่าวันนี้เนี่ยเนี่ยขายยาก็มีเนี่ย
เปิดดูนะครับเปิดดูนะครับอืมไว้มากอะไรนะหอมไหมครับหอมไหมกลิ่นหอม
โอ้หอมมากเลยครับผม
อืม
มันหนุนมันหนุนมันหนุนธรรมชาตินะครับ
ขนุนอ่ะผีขนุนนั่นแหละ
นี่คือผีขนุนใช่ไหมโอ้โหดูดูดู
<laughs>
มาละปึ๊โอ้ยดูดีๆเนี่ยไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้มีดนะครับ
ดูเวลาแก่แล้วครับโอ้โห อือหือ
เอาลง
ไม่ต้องใช้มีด
เอาลง
โอ้
ตัดนะใช้
โอ้
โหหอมจัง
มือตัดเองโอ้
โอ้โหสุดยอด
เลยหอมจังเลย
สีเป็นสีทองครับ
โอ้ my god
ปาด
ผมชิมก่อนนะ
โอ้ยอะไรอะไรนะ
อ่า
ยังไงยังไงก็หวานเต๊ะ
ต้องเกรงใจ
จัดเลยครับ
เป็นไงครับหมอขนาดครับ
อืมกะหม้อขนาดอืม
เอาลง
มาเลยมาเลยลุงนนท์
อืมมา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 
นี่ครับกินฟรีนะที่วัดนะครับไม่ต้องซื้อนะครับธรรมชาติปลูกเอง
อืม
กินมอน
<laughs>
เกมอนเนาะ
อืมอืม
ดีเจ็ดมือเลยนะ
กินคนละมอน ไม่ต้องกลัวโควิดนะครับนี่คือป้องกันโควิดอ่ะ
เค็มอยู่อ่ะ
เราเจ็บเจ็ดเลย
อือหือ
นั่นน่ะ
ยกคำตุน
รู้สึกว่าส้มหวาน
อันนี้พวก
ธรรมชาติมากนะครับผม
ตั้งแต่เนี่ยเจียมเลยเนี่ย
นี่ก็เจียมใช่
ยุงมันบ่ใหญ่เหมือนกันนะ
อันนี้ปลูกตั้งแต่สมัยสงครามโลกที่สองนะเพิ่งจะได้กินอันนี้
ฮัลโหล สองคำลูกที่สองแล้วนี่
ก็คนตั้งมีนตั้งสงครามโลกที่สองอันนี้มันตั้งตัวนี้นะอายุพันปี
ใส่ออก
ถามตัวเจ้าเผยก็หมูจักกับปลูกไงขนาดปุ่มหวานนั้นเนียดยามนั่นเนี่ยมันหัว
อ่าหัว
ก็กูอายุในกี่เนี่ยสงครามโลกที่สองกันเนี่ย
โอ้มัน
อย่าไปแนทกินนะ
อืม
กำเนิด
มันล้างคำเหมือนตั้งมีแต่ไหนตัวมันนะ
ทุบออก อันกำเหรอ
เนาะ ไม่อยากหันว่ามันล้างคำเอ๋
<laughs>
บนต้นมันกี่ได้ไหนก็
มีที่ไหนต้นมันล้างคำนะ
หมากมันก็กลายเป็นยากแล้วเนี่ย
มันล้าง
จ้าไผ่ปลูกก็มาหัว
มันไปโยงหน่อยกันดิพี่กันน่ะ
หมอล้างยากอะเนี่ยตัวปุ่นวัดอะเนี่ยนี่ต้นใหญ่มากครับมะลางเรียกว่ามะลางนะภาษาไทยใหญ่
มันก็เป็นยากแล้วเนี่ย
อันนี้คือมะหนุนยักษ์นะครับผมสูงมากครับสูงเท่ากับวัดเลย
อืม
อายุเก่าเก่นะเนี่ยเป็นพันพันปีนะยังไงยังไงก็เป็นพญานองมาปลูกหรือเปล่าไม่รู้อะ <laughs>
กินนั่น
เขากินได้ยำกี่มันมาล่างอาสากยาว
อืมอักสักยาวมันเนี่ย
เนี่ยไปใส่ใส่ของใส่หน่วยอย่างนั้นเนี่ย
ฮัลโหล คือเม
กินใช่หนุ่มแก้วไอ้ไม่เชื่อพี่มือ
หมกม่วงก็มีอ่ะบ่ตายอ่ะหมกม่วงอ่ะเนี่ย
อืมนี่อืม
เนาะหมกล่างให้ซ้ำตาย
มีสองตัวคู่กันมันนั่นเนาะ
อืม
เดี๋ยวมันล้างคำเนี่ยเขาเลือกเอาเฮ็ดไม่พักกระป๋องอ่ะเนี่ย เอาลองการนั้นได้แบบ
อันจะได้จับอะไรเนี่ยบ่ชมบ่เจมมันเนี่ย มาล่างอ่ะชื่อมาสั่งเจมปืน
อะไร
อืม
เปลี่ยนซื้อมากระบอกอ่ะ
เออ รสชาติก็เหมือนเนาะ
อ๋อ นั่นเป็นหมอกล้างเมืองไทยหรอ
อืม กินดีๆไอ้
กินดิกินดิอืม
ซีซีข้าหนุ่มนี่แกมันเป็นนะ สมาไปนี่
อ่ามาปีซ่า
ใช่
สมามีนั่นเลยแหละ
อากำตกกะหาสมามมันนางคำโก้เนี่ยไอ้
อืม
ล่างกับข้อเนี่ย อืมตัวเขียนมันทั้งนะ คุยมากเลย
ปิดกลัวอะไรเนี่ยวะกินน้ำมันกลัว
อืม
หวานมากกินที่เช็ค
ลองทำได้
มาแล้วลุงนวล
อ๋อตอนตายมันเต็มอยู่
อร่อยอร่อยมาก ครับเขาเรียกว่าอะไร เอาข้าวเหนียวมามาทำบุญครับมากินก่อน อันนี้คือสำหรับงานของผู้หญิงนะครับเดี๋ยวผู้ชายเรากินอย่างเดียว ของผู้หญิงห่อข้าวเหนียวนะครับ อ๋อทำอะไรครับ ห่อข้าวเหนียว <laughs> กามแล้วนะเอกาบริสีฝรั่งนะ โอ้ยกินอะไรกินอะไร อ๋อกินเมนเม็ดถั่วลิน ภาษาไทยเรียกว่าถั่วลิสง <laughs> ดูทางนี้นะสาวกินมะหนุน นี่มาช่วยงานวัดนะครับจะได้บุญกลับไปทุกคนนะ แล้วก็มีมะหนุนสุก อันนี้คือเก๊ะเปิดทุเรียนออกก่อน อันนี้จะไปทำอะไรครับทำเมนูอะไรครับผม น้ำพริกถั่วลิ้น อ่าแม่นละ ไอ้หนุ่มแก้วยังไงเขาถ่ายไว้เนี่ยเฮ้ยไอ้ใส่โซ่ไปเมื่อกี้เงี้ย <laughs> เฮ้ยโอ้นี่อย่างเนี้ย แอบกินแอบกิน น้องคำหลาวแอบชิมนะครับผม เราไปช่วยกันล้างผักนะ นี่สาวน้อยบ้านแงนนะ ติดตามชมนะครับผม ไปล้างผักแล้วก็มาทำช่วยกันทำอาหารการกินสำหรับ งานวัดวันนี้นะ เดี๋ยวช่วยกันทำบุญด้วยนะครับ วันนี้มีเมนูใหญ่อย่างนะ สาวๆล้างมือนะครับเพื่อจะไปทำอาหารด้วยนะครับผมต้อนรับเข้าสู่ซ่อง Seem Hug นะครับในบรรยากาศที่กำลังคึกคักแห่งหมู่บ้านของเรานะครับ ก็วันนี้ก็มาท่านผู้ชมมาแอวสาววันแงนด้วยกันนะครับโอ้โหนี่ครับอาเจ๊ของเราจะไปไหนไม่รู้ เกิดอะไรนี่ กลับบ้านแล้วเหรอไม่ทำบุญเหรอ
ใจน่ะดูนางฟองทิพย์เลยก็เงยอยู่
ป๊าดเจอสิวเต็ม
ตรงนี้
ๆนี่ครับ
เออ
สุดแรงมาแรงนะครับ
การอุ่นนางฟองทิพย์ในเงยสองเอง
ส่วนมากก็เส้นทางทางนี้นะเส้นทางไปหมู่บ้านต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปนะเดินเท้าไปไกลมาก
ใส่ใส่นางความหลอดเงยในสองเอง
ไม่รู้ว่าลืมอะไรนะ
เสียง
ปลาดังลงลุงใส่ไก่ฮาตูเงินฮาเฮงอะไรมาแล้ว
ลุงโอผานี่ก็เงินสองเอง
ตั้มเก่าแล้วเคารพศีลเนี่ย เคารพศีลยังวะ
มันถ้านางผู้พันนี่ก็เงินสองเอง
คนหลายคนหลาย
ใจใจนางยี่เล่เงินอยู่สา
บรรยากาศทางในนะครับนี่คึกคัก
เมสั่งนางรอดเงินอยู่สองเอง ใจสิ่งสมบูรณ์ก็ เราสานาพันเงินอยู่ สองเอง ใจสิ่งอยู่ชาชาเงินสองเอง